อาจจะเป็นห้องรับแขกก็ได้ อะไรนะ
เฮ้ยเขาจะไข่ใน
เจอไข่ไดโนเสาร์ แล้วแกต้องชอบแน่ๆเลยเนี่ย นี่ไง
นี่ค่ะตามพรลิง ขับส่งมาแล้วจำได้ดิ
ดูอะไร
บ้านด้วย
สมบัติเหรอ สวัสดีครับเลี้ยงลูกสุดเหวี่ยงครับ
และเดี๋ยวแอเรียค่ะ
นี่ครับวันนี้เราพาร้อยแก้วมาเที่ยวกันที่พระราชวังนารายณ์
ราชนิเวศ
โอเคครับ
จังหวัดลพบุรี
ลพบุรีครับแล้วก็เรากำลังจะมาทำอะไรกันเราจะพาร้อยแก้วมาศึกษาโอ้โหถึงความสวยงามที่นี่กันครับประวัติศาสตร์แล้วเราก็จะมาเล่นซ่อนแอบกันหรือเปล่า หาไม่เจอแน่นอนนะถ้าเล่นซ่อนแอบกันในนี้คือร้อยแก้วเขามีความสุขมากต้องบอกเลยว่ากับสิ่งต่างๆที่เป็นแบบนี้แล้วเขาชอบมากก็คือกล้องถ่ายรูปคู่ใจแล้วก็
เมืองโบราณ อะไรที่เป็นโบราณโบราณหนูชอบหมดเพราะว่าหนูชอบอะไรที่เกี่ยวกับเมืองโบราณแบงค์โบราณหนูยังมี
ใช่แล้วเราเนี้ยเราจอดรถไว้ข้างหน้านะเราไม่รู้ว่าตอนกลับลิงจะเอาเราไปด้วยหรือเปล่าจะทำอะไรครับตรงนี้ อ๋อจะเป็นภาพร้อยแก้วอยู่ข้างในแล้วแม่อ้อถ่ายเข้าไปอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่เขาดีไซน์ให้แล้ว
เขาดีไซน์ภาพมาแล้ว
เอ้ยนั่นแหละสวยค่ะหนึ่งสอง
เพื่อนๆตามไรแก้วมานะคะว่าไรแก้วจะพาไปเจออะไรบ้าง
นี่ครับมันเป็นห้องอ่ะที่จริงๆแต่ก่อนนี่ก็คือเหมือนบ้านหลังนึงอ่ะตรงนี้เป็นอาจจะเป็นห้องรับแขกก็ได้ อะไรนะ
เฮ้ยเขาจะไข่ใน
เจอไข่ไดโนเสาร์ ไหนดูไข่ไดโนเสาร์ดิ โอ้ย โอ้ จินตนาการเนาะอ้าวไปต่อ นั่นครับด้านหน้าฮะที่เราอยากจะไป น่าจะสวยงามมากครับข้างใน เพื่อนๆร้อยแก้วถ้าเกิดว่าใครอยู่ลพบุรีนะครับก็มาบอกหน่อยนะครับว่าที่เที่ยวที่นี้มันมีอะไรน่าสนใจมากกว่าที่ผมพามาเจอนะครับบางอย่างมันอาจจะมีเยอะกว่าครับแต่ผมมาอาจจะไม่ได้รู้ลึกอาจจะไม่ได้รู้มากนะครับเท่ากับคนลพบุรีจริงๆแต่ก็ต้องบอกเลยครับว่าสวยงามจริงครับสำหรับลพบุรีวันนี้ เริ่มสนุกยังร้อยแก้ว
สนุกเลย
เหนื่อยไหม
ไม่เหนื่อย
ร้อนไหม
รอ
แต่ว่าชอบใช่ไหมอย่าปีนนะลูกเขาบอกว่านี่คือโบราณสถานนะลูกอ้าวข้างหน้านั่นไงมีอะไรกันอยู่
ไม่มีแอร์ด้วยติดแอร์
เฮ้ยที่นี่มีแอร์นะครับ
ร้อยแก้ว
เฮ้ย
ร้อยแก้วไปดูสิหลุมอะไรดูสิ
โอ้
ห้องใต้ดิน
อ่านภาษาอังกฤษไม่ออก
<laughs> อะไรครับอันนี้คือรูปหล่อ จำลองนะครับองค์พระนารายณ์มหาราชนะครับโอเคครับ ไปชมจุดอื่นกันต่อครับเร็วเฮ้ยทุกคนเข้ามานี่ดู เป็นนินจาดูยืนแอบในเงาะร่มไป อย่าออกมาเดี๋ยวโดนแดด แอบลงไปตะแก้วตะแคงแบนๆไป ไปไปไปเดี๋ยวโดนแดด
นั่นอะไร
ดูอะไร
บ้านด้วย
สมบัติเหรอ เฮ้ย มีลูกแก้วอยู่ข้างในด้วย แล้วแก้วไม่เคยดูหนังเหรอพอเราออกมาปุ๊บเนี่ย
แล้วทำไมมีตายอ่ะ
พอได้สมบัติมันจะถล่มลงมานะเว้ย
เฮ้ยมีลูกแก้วด้วยอ่ะ ไม่ก้าวไปนะห้ามไปนะ
เออ ห้ามเอาไปนะต้องเก็บคืนไว้ที่เดิมนะ
ทำไมอ่ะ
คืออะไรก็ตามไม่ว่าจะเป็นของใครวางไว้หรือของเขามีจริงเราห้ามเอากลับไปเลย
แต่ทำไมอันนี้มันมีอันนี้ด้วย
ก็ป้าว่าอาจจะเป็นคนขี้เล่นถ้ามาวางไว้อะแต่เราก็ถือว่าเป็นนิสัย
ไม่มีคนเอามาวางไว้แต่ทำไมอันนี้รูปเป็น
เป็นรอยใช่ไหมล่ะก็อย่าไปยุ่งกับมันวางไว้
รอยมันไม่เป็นรอย
เดี๋ยวก็ถล่มลงมาหรอกวางคืนไปเร็ว นั่นแหละถล่มแล้ว ห้องจัดแสดงอยู่ข้างบนใช่ครับเดี๋ยวเราไปข้างบนกัน
เห็นแล้ว
สวัสดีครับ โอ้
หน้ามันหนูไหม
อันนี้ดูแล้วแกต้องชอบแน่ๆเลยเนี่ย นี่ไง เป็นพวกอะไรอะเงินสมัยก่อนใช่ปะ
สมัยทวารวดี
ใช่ นี่เป็นอะไรนะครับตาประทับสมัยทวารวดีนะครับ แล้วแก้วเขาชอบเรื่องนี้มาก คลิปนี้น้องๆอาจจะดูแล้วอาจจะไม่สนุกมากนะครับแต่ว่าเป็นความรู้นะครับที่ว่าให้เด็กๆได้เข้ามาเรียนรู้ โอ้น่ามามากเลยนะอ้อนะลพบุรีเนี่ยคือลพบุรีเนี่ยเป็นสถานที่ท่องเที่ยว ที่มีตรงเนี้ยฮะมีความโบราณความเก่าอะไรอย่างเงี้ยครับอยากให้คุณพ่อคุณแม่หรือว่าน้องๆนะครับชวนคุณพ่อคุณแม่มาเที่ยวนะครับแล้วก็มาเรียนรู้นะ อะไรอย่างเงี้ย ตามพรลิง ควนลูกปัดเขาสามแก้วนะครับคือแต่ก่อนประเทศไทยเราก็อยู่ตรงนี้ก็ประเทศไทยเราหมดนั่นแหละแต่ว่าในแต่ละที่เนี่ยมันเป็นเมืองเมืองไง เมืองอู่ทองมีตรงนี้ลพบุรีมีตรงนี้ นี่ตามพรลิงนครศรีธรรมราช
อันนี้ก็เรียนมาแล้วเพื่อนๆเป็นการแบ่งอาณาจักรของเขตต่างๆเอาที่ไรแก้วคุณนะและเพื่อนๆก็ต้องคุ้นเหมือนไรแก้วก็คือเนี่ยค่ะตามพรลิง กลับส่งมาแล้วจำได้ดิ
ปารู้จักนี่นครปฐมอู่ทองลพบุรีนี่
อู่ทองบอนใหญ่เลยแก้วมันเคยเป็นอาณาจักรมาก่อนนะเนี่ย ตรงนี้เย็นอะป๊าป๊า
โอ้โหเย็นไหมไหนดูดิ โอ้เป็นไง
แม้แล้วพอเสื้อถูกตัวจะเย็นเจี๊ยบเลยแล้วแกเราเอาเสื้อไปโดนตัวสิ
นี่ครับเราจะไปดูโครงกระดูกมนุษย์กัน โอ้ยจริงๆด้วยไอ้แก้ว
โอ้โห
ว้าว
โอ้ย
นี่ไงโครงกระดูกมนุษย์ก่อนประวัติศาสตร์
อ๋อ
แล้วแกอย่าเข้าไปใกล้นะ
อันนี้ค่ะพอเราฝังเราก็เลยได้เห็นโครงกระดูกเต็มๆแบบนี้ค่ะเพราะว่าเมื่อก่อนเราใช้วิธีฝัง
นี่มันเป็นความเชื่อเรื่องความตาย
โอ้ไม่รู้ก่อนประวัติศาสตร์เลยอ่ะ
ใช่ก่อนประวัติศาสตร์แต่ก่อนก็คือเหมือนมัมมี่อ่ะ
เห็นไหมเขาใช้วิธีฝัง
ฝังใช่เนี่ยเป็นการมัดหรือห่อศพก็คือคล้ายๆเหมือนแบบ
เขาฝังอย่างเป็นระเบียบถ้านอนหงายเหยียดยาวหรือนอนตะแคงงอตัวเกิดจากการมัดหรือห่อศพ
อ๋อเพราะเวลามันอยู่นานๆมันเส้นมันยึดไง มันก็จะเป็นแบบนี้ นี่คือโครงกระดูกมนุษย์นะครับก่อนประวัติศาสตร์นะครับ หลายปีมาก อายุราว 1,000 ปีขึ้นไปนะครับ
ดูฟันดิฟัน
โอ้ฟันยังครบอยู่เลยอันนี้ฝังร่วมกับสุนัข อ๋อมีหมาก่อนประวัติศาสตร์ด้วยแล้วแก้วดูดิ
จริงเหรอ
นี่ไงฝังรวมกับสุนัข
ไหน
นั่นน่ะน่าจะเป็นอันนั้น
เอานั่นป่ะ
เขาเรียกว่าหมาก่อนประวัติศาสตร์ แล้วฝั่งนี้ล่ะ นี่ร้อยแก้วมาดูมาดูอันนี้นอนงออันนี้โดนมัดจนงอไงเมื่อกี้เหยียดตรงอันนี้งอ ก็เป็นเรื่องราวที่น่าสนใจครับ
อันนั้นคือเป็นหินกลางชัด
เป็นทับหลังสลักภาพพระอินทร์ทรงช้างเอราวัณทับหลังเป็นยังไงรู้ป่ะก็คือประตูที่วางอยู่แล้วก็เอาเนี่ยวางอยู่บนหลังประตูเรียกว่าทับหลัง เนี่ยฮะส่วนนี้เขาเรียกว่าทับหลังนี่ประตูอยู่ตรงนี้แล้ววางอยู่ด้านนี้เขาเรียกว่าทับหลัง
อะไรก็ดี
แม่มาที่นี่ก็คุ้มแล้วนะได้เห็นของแบบเนี้ย
ใช่แล้วลูกเดี๋ยวเอาไว้ไปเล่าให้เพื่อนๆที่โรงเรียนฟัง ว่าเราได้มาเที่ยวลพบุรีก็มาที่วังอะไรคะ นารายณ์ราชนิเวศเนาะ
ห้องอะไรข้างบนรู้หรือเปล่า
เป็นห้องบรรทม
นี่เป็นห้องบรรทมรัชกาลที่ 4 นะครับ
4ตอนแปลพระราชสารมาที่นี่
ไม่กล้าเหยียบบันไดเลยอะ
ทำไมอ่ะ ไป
หนูกลัว ไม่ใช่แค่มาคนเดียว จบแล้วนะคะด้านบนเดี๋ยวดูภาพนิ่งที่เราจะถ่ายไป
เพราะว่าข้างบนเขาห้ามถ่าย
ถ่ายวิดีโอ
วิดีโอได้แต่เป็นภาพนิ่งนะครับ
ทำไมอันนี้มีงูด้วยอะป๊าป๊า
ไม่ใช่งู คือมันเป็นยังไงอ่ะเขาเรียกว่าปางหนึ่งของพระพุทธรูปไงเขาเรียกว่าปางนาคปกนี่ไงปางนาคปก ก็คือมีพญานาคขึ้นมาปกคือแต่ก่อนนี้พระพุทธเจ้าเขากำลังปฏิบัติธรรมแล้วฝนตกพญานาคก็ขึ้นมาบังฝนให้ใช่ไหมอ้อ
ของมีแต่ปางนะ
ต้องบอกเลยครับว่าที่นี่ครับพระราชวังนารายณ์ราชนิเวศนะครับก็มีสถาปัตยกรรมเก่าๆให้ได้ชมแล้วก็มีประวัติศาสตร์ให้ได้ศึกษาถามว่ามาหนึ่งวันที่เนี่ยเขาคุ้มมาก
เป็นโบราณสถานที่มีโบราณวัตถุ
โบราณคดี อ้าวนี่ไงพระเยอะอีก ลูกเราชอบพระมากด้วยไง
เฮ้ยนี่อย่างนี้เขาชอบพระเครื่องพระเขาเรียกพระผงใช่ไหม
คือพระช่องแล้วอย่างเงี้ยไม่ใช่พระผงพระเป็นช่องๆเลยครับ นี่นะ เดินกันในเนี้ยถ่ายรูปชิวๆนี่ฟังเพลงจากต้นไม้อย่างเงี้ย
ไม่ใช่สีนั่นลำโพงเห็นป่ะ
อ๋อ ฟังอย่างนี้เพลงอย่างนี้เย็นนะ เนี่ยถ้าเกิดว่าเขาให้เล่นสงกรานต์ก็ฉีดน้ำไปตรงเนี้ย
ล้ำยังไงก็ล้ำ
ไปแอบดูเด็กเต้น
เข้าจังหวะด้วยนะ ตัวเปียก
<laughs> ไปร้อยแก้วสนุกไหมครับ
สนุกมากชอบมากเขายังอยากอยู่อีก
ที่นี่ ยังอยากอยู่เลย
หนูจะไม่เอาโต้ลงไปค่ะ
ทำไมอ่ะ
กลัวมากกลัวมาก
กลัวลิงแย่งใช่ไหม
หนูตอนนั้นยิงแย่งไอติมหนู
<laughs> ลิงแย่งไอติมเหรอ แล้วให้มันกินไหมล่ะ
ใช่แล้วมันก็ปา
ก็ถือว่าเลี้ยงมันไป
ไอติมหนูทิ้ง
เอามันกินไม่เป็น
ไปแต่เขาไปเฉยๆนะแบบไม่ได้ถึงกับแย่งนะแบบเอาถืออยู่แล้ว
ยิงเลยมันดื้อไง
มันอยู่ขึ้นมาแล้วมันก็ตบหน้าหนูทีนึง
เนี่ยสวยมากเลยอ่ะว้าว
กวาดทั้งวันอะใบไม้
เพื่อนๆคนไหนอยู่ลพบุรีคอมเมนต์ด้วยนะ ว่ามีที่ไหนน่าเที่ยวมั่งจะได้มาบอกกัน
เอาอะไรอีกอ่ะ นี่แล้วแกได้อะไรมา หนังสือปืน